ถ่ายคนที่ถูกทำความผิดนะมันผิดกฎหมายนะมันใช้ไม่ได้นะอย่าไปถ่ายเขานะ
ยังไงนะพี่บอก แบบไหนพี่บอกดิ
อย่าไปถ่ายหน้าคนที่เขาถูกจับนะครับมันไม่ดีนะครับ
เขาเขาเขาเป็นไงบ้างพี่
เขาเป็นไงไม่รู้ครับ
เป็นไงพี่บอกดิอธิบายดิพี่
มันไม่ถูกครับ
ไปทำไมพี่ต้องเดือดร้อนแทนเขาวะพี่
คือผมไม่อยากให้ใครที่ถูกจับแล้วไปเผยแพร่คนอื่นเขาจะเขาจะเสียหายนะ
ทำไม เหรอ เหรออันนี้ผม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 เผยแพร่พี่ผิดไหม
อ่า
ครับพี่ครับพี่ดับ
พี่พี่ก็ถ่ายไปพี่ที่พี่ถ่ายไปนะพี่ทำคิดว่าทำตาม
ครับผิดไหม เออแล้วเขาเขาเขาเดือดร้อนนะเขาเขาอะไรเขาพูดอะไรยัง
นั้นก็ถ่ายไป
แล้วทำไมท่านท่านต้องเดือดร้อนแทนเขาวะ
ผมเตือนพี่ไงผมเตือนพี่เฉย
อ่ะท่าน ครับพี่ดาบแล้วเดือดร้อนเขาทำไม
ผมเตือนพี่เฉย
ทำไม
รถแท็กซี่สีส้มนะไม่คาดเด็ดขาดเลนซ้าย
ฮะ การนำเสนอเขารู้อยู่แล้วครับว่าแบบไหนแบบไหนนะ
แท็กซี่สีส้มเลนซ้ายไม่คาดเร็ว
ฮะ
สีส้มเลนซ้ายเรียกไหนเร็วแท็กซี่ส้มเลนซ้าย
อย่าไปเดือดร้อนทำประชาชนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดือดร้อนเดี๋ยวเขาไทยเดี๋ยวเขานั่นเองนะครับ นะไม่ต้องเดือดร้อนแทนเขา นะครับ อย่าเดือดร้อนแทนเขาครับ ทำไมครับไปป้อมทำไมข้างในทำไมเนี่ย
ฝ่าไฟแดงนะ
ฮะ ใบสั่งมีได้เจ็ดวันใช่ไหม ครับพี่ดาม พี่ดามว่าไงพี่ดาม
ขออนุญาตทำทำงานก่อนนะครับนะนะขออนุญาตทำงานถ้าสงสัยนะครับถามถามถามคนบนบนด่านนะครับ
ท่านก็ทำไปดีอันนี้ฟุตบาท อันนี้บนฟุตบาทครับผมไปไหนก็ได้ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป
นะอ่า
ทำไมเดือดร้อนอะไร
มอไซค์ไม่ไม่ป้ายนะครับมอไซค์เลนเลนกลางไม่ป้ายนะมีคนซ้อนเวฟสีดำ
เออ
หมวกสีเทาๆเนี่ยเลนกลาง
ท่านก็ทำหน้าที่ไปไม่ได้ว่าอะไรนะครับท่านบอกท่านบอกประชาชนไหมว่าใบสั่งนะอยู่ได้เจ็ดวันเนี่ยท่านได้บอกไหม ต้องมาเข้าไปจ่ายเลยไหม เออแปลก นี่บนฟุตบาทนะ ไม่รู้ใครบ้างมาจอดอยู่บริเวณเนี้ยนะครับ มาจอดบริเวณนี้นะ มียศนะครับ อ่า ไม่มีติด ไม่มีติดเลย ไม่มีติดเลยพรบพรบไม่มีติด นะ ไม่ติดเลยนะครับ สงสัยนะเขาจอดอยู่บริเวณนี้นะครับสงสัย เนี่ยรถใครเนี่ย จอดอยู่บริเวณนี้เนี่ย นะครับพอดีก็นั่งกดขันวินัยจราจรอยู่พบพบเจอพบเห็นเนี่ยรถคันนี้เนี่ยดังกล่าวเนี่ย รถใครเอ่ย ไม่ติดแผ่นป้ายนะครับ เห็นติดแล้ว เนี่ยรถใครอ่ะ ไม่มีติด แต่ไม่ติดให้มันเรียบร้อยอ่ะเนี่ย พบเจอพบเห็นเนี่ยบริเวณนี้เนี่ย สองคันนะครับสองคัน อยู่บริเวณนี้นะครับรถใครอ่ะ รถใครเอ่ยไม่ได้ไปฉายมานะ สวัสดีครับสวัสดีหลายท่านนะสวัสดีครับ โอ้ มี มีดาวด้วย หนึ่งดาว เห็นไหม มีดาวด้วยหนึ่งดาวเพราะรถใครอ่ะ รถใครอ่ะอุ้ยผู้กอง ระดับผู้กองนะครับระดับผู้กองเลย อุ้ยผู้กอง ผู้กอง ทำไมไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ติดครับท่านผู้กอง รถระดับผู้กองนะเนี่ย เนี่ย ทำไมไม่ติดให้เด่นชัดเหมือนชาวบ้านเขา เนี่ย แต่ผู้กองเนี่ย เนี่ย สามดาว ปาด หมวก ไม่มีรหัส นี่ชัดๆเลย ให้ถ่ายเลยชัดๆนะครับเห็นไหม สามดาว สามดาวสามดาว สามดาว สามดาวไม่ติดแผ่นป้ายผู้เสียภาษี อยู่บริเวณตรวจขันวินัยจราจรนะครับ หน้าบริเวณหน้าบ้านคุณเนี่ยบริเวณบ้านคุณเนี่ย หน้ารถใครอ่ะรถเจ้าที่ผู้กองคนไหนอ่ะ แสดงตนหน่อย เนี่ยต้องจับชาวบ้านเขาแล้วรถตัวเองนะระดับผู้กองเนี่ย แต่ผู้กองไม่ติดแผ่นป้าย ผู้เสียภาษีเนี่ยจับชาวบ้านเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อก เนี่ยแล้วรถเนี่ย ไม่ติดแผ่นป้ายเนี่ย อายเขาไหมเนี่ย เป็นข้าราชการตำรวจนะครับได้ทำเยี่ยงอย่างให้ประชาชนแต่รถที่จอดอยู่บริเวณเนี้ย ไม่ติด แต่มากวดขันวินัยจราจรชาวบ้านเขา แล้วรถใครอ่ะมันติดหรือเปล่าเนี่ย กวดขันวินัยจราจรนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกครับไม่ติดแผ่นป้าย ผู้เสียภาษีพรบขาดนะครับ กวดขันวินัยจราจรดู รถในบ้านตัวเองแท้ๆจอดอยู่บริเวณนี้เนี่ยระดับผู้กองเนี่ย ระดับผู้กองนะครับไม่ติด ไม่ติดเหมือนชาวบ้านเขา เป็นไง ข้าราชการตำรวจเองแท้ๆนะระดับผู้กองนะ ไม่ติดน่าอายเขาไหม จับแต่ชาวบ้านนะครับเห็นไหมจับแต่ชาวบ้าน แล้วทำไมไม่ย้อนกลับมาดูบ้านตัวเองบ้าง ว่าบ้านตัวเองก็ไม่ติด อายไหมเนี่ย น่าอายชาวบ้านไหมเนี่ยถามจริงเหอะ รถใครอ่ะบริเวณเนี้ยนะผู้กองอ่ะ รถคันสีดำเนี่ยทำไมไม่ติด ทำไมไม่ติด เนี่ย จ้องจ้องจับแต่ชาวบ้านเนี่ย ระดับผู้กองเนี่ย ทำไมไม่ติดอ่ะ รถใครผู้กองเนี่ยอยู่บริเวณเนี้ยเนี่ย อายเขาไหมเนี่ย เป็นตำรวจแท้ๆนะครับควรที่จะติดให้มันเรียบร้อยนะครับไม่ติดนะครับ ยศก็สูง จับแต่ชาวบ้านนะครับดูซองพรบงพรบ ซองใครไม่ขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับเขียนใบสั่งใบสั่ง แล้วลูกน้องท่านน่ะ ไม่ติดอ่ะอายไหมเนี่ย มันจับชาวบ้านแต่รถตัวเองอ่ะพวกตัวเองอ่ะ รถพวกตัวเองดูบ้างไหมว่าติดหรือเปล่า ไม่ดูไม่สน หรือเปล่าครับ กูทำหน้าที่ไป กูไม่สน ประมาณนี้หรือเปล่าครับ จับชาวบ้านแต่รถตัวเองอ่ะรถพวกตัวเองอ่ะ อายไหม เออ เออ เนี่ยดูดิพี่ดูดิ มาเขียนให้ผมหน่อยพี่สารวัตรมาเขียนผมหน่อย ผมไม่รู้ เออ เนี่ย รถใครอ่ะไม่ติดอ่ะผมสงสัยอ่ะ เนี่ยไม่ติดอ่ะ รถใครผู้กองสารวัตรรถใคร รถใครพี่ รถใคร สารวัตรรถใคร
ที่อยู่ในจุดที่ว่ามันไม่ไม่ไม่รบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของที่ตำรวจนะ
ผมไม่รบกวนครับหลายคนนี่อยู่ฟุตบาทครับนี่ฟุตบาท
เออ
ผมรบกวนท่านไหม ในการสอบถามท่านเนี่ยทำไมรถคันนี้พวกผู้กองเนี่ยทำไม
ผมผมไม่ว่าอะไรนะครับถ้าไลฟ์สดแต่ว่าอยู่ในจุดที่ว่า
อ่า จุดไหนครับ
อ่าไม่รบกวนนะ
ผมไม่รบกวนท่านผมมาคนเดียว
อ่ะเดี๋ยวเชิญสายตรวจมาช่วย
เออเอามามา นี่นะฮะ ผมสงสัยอ่ะ เนี่ยสงสัยอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ ท่านกวดขันวินัยจราจรชาวบ้านเขาอ่ะแต่รถตัวเองอ่ะที่รถอยู่บริเวณนี้ระดับผู้กองอ่ะ ผมอยู่คนเดียว นะครับอยู่บริเวณนี้บนฟุตบาท นะบนฟุตบาทเห็นไหม บนฟุตบาท ครับ ไม่มีอะไรกั้น มา หนึ่งคัน ไม่ติด รถใคร ไม่ติดอ่ะ แต่ไม่ติดไม่เรียบร้อยหนึ่งคัน ระดับผู้กองนะครับระดับผู้กองไม่ติดอ่ะ แต่ไม่ติดเรียบร้อยแล้วคันนู้นน่ะ คันนู้นรถใครอ่ะที่จอดอยู่บริเวณเนี้ย ไม่ติดเหมือนกัน เช่นกัน นะกวดขันชาวบ้านเขานะครับ กวดขันชาวบ้านเขาแต่ตัวเองไม่ติด เออแปลก นะครับแปลกแปลกดีป่ะ นี่